สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณโดดเด่นจนชาวบ้านแปลกใจนะครับ ไหนขอดูหน่อยว่าความโดดเด่นของคุณเนี่ยมียังไงบ้างนะครับ โอ้โห โดดเด่นในทางที่ทำอะไรก็ ดูมี power นะครับ ถามว่าทำสำเร็จไหม ก็สำเร็จนะ ทีนี้ นอกจาก การงานที่ทำสิ่งที่ทำอยู่มันสำเร็จนะ ทำไมคุณถึง มีอำนาจดูมีอิทธิพลนะครับ นี่ความโดดเด่นของคุณนะ นอกจากจะ เก่งแล้วยังมีอิทธิพล ในพื้นที่นั้นด้วย มีอิทธิพลต่อใจผู้คน อิทธิพลนะไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแนวแบบว่าคนกลัวเสมอไปเนาะ อิทธิพลต่อใจคนเนี่ย บางทีเขาก็แบบว่าเทใจลำเอียงมาหาคุณอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นคุณน่ารักกว่าอะไรอย่างนี้ คนอื่นไปขอความช่วยเหลือไม่ได้ง่ายเท่าคุณไปนะครับ <coughs> โดดเด่นยังไงอีก โดดเด่นมันทุกเรื่องที่ทำเลย หยิบจับอะไรก็เข้าท่าเข้ามือกว่าชาวบ้านเขานะครับ คือคนอื่นเขาก็ทำได้ดีแหละ แต่มันไม่ได้ทำได้ดีเท่าคุณ ทำแล้วมันไม่โดดเด่น มันไม่ปังเท่าคุณนะครับ ถามว่ามีคนที่ทำเหมือนคุณมีไหม มีนะครับ ตำแหน่งเดียวกันกับคุณนะมีนะ ขายของเดียวกันอย่างคุณก็มี ทำสิ่งเดียวกันกับคุณนะมี แต่คุณทำแล้วทำไมมันโดดเด่นจังนะครับ นี่โดดเด่นจนแบบว่า ไปไหนก็แบบว่าเป็นที่จับตามองเลยนะครับ ทำไมคุณถึงได้ มีกินมีใช้ อยู่ตลอดเลย นะครับ นี่บางคนนะ สำหรับบางท่านผู้ชมบางท่านนะ ได้ทรัพย์ มา เพิ่งได้ทรัพย์มา อย่างเช่นเพิ่งได้บ้านได้รถได้ที่ดินมานะครับ ถ้าถามว่า เรื่อง กินเรื่องใช้เนี่ย ขาดเขินไหมก็ มีให้กินมีให้ใช้อะเนาะ อยากกินก็พอจะได้กินอยู่นะครับ อยากใช้อะไร ก็พอจะได้ใช้กับเขาอยู่นะครับ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยนะครับ มีพร้อมนะครับ มีคนเอาของฝากมาให้ เวลา มี อะไรดีๆคนเขาก็มักจะนึกถึงคุณเป็นอย่างแรก หรือไม่เขาก็ไม่ลืมนึกถึงคุณเลย ผู้คนน่ะ นึกถึงคุณเสมอ เวลาเขาได้ไปไหนได้ของฝากอะไรมาก็นึกถึงคุณเสมอนะครับ โอ้ คุณเป็น ที่รัก ของผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านาย บอสระดับสูง ที่เขาได้เห็นหน้าค่าตาคนที่เคยร่วมงานกับคุณนะครับ เขาเอ็นดูคุณนะครับเอ็นดูอยากช่วยเหลือนะครับ เป็นได้ทั้งญาติ เป็นได้ทั้งหัวหน้าเจ้านาย คุณน่ะ ได้โอกาสสำคัญ ที่ใครๆ เขาก็อยากได้ ได้แม้กระทั่งโอกาสที่พลิกร้ายกลายเป็นดีด้วยนะ นี่คือความโดดเด่นของคุณแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เขาสงสัยคุณเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทำไมถึงได้โดดเด่นขนาดนี้ <coughs> ไปทำอะไรมา อยากรู้จังแอบไปทำอะไรมาทำไม ถึงได้สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่คุณได้เนี่ยความโดดเด่นที่คุณมีเนี่ย ต้องทำบุญยังไงต้องทำยังไงหรอ ถึงจะได้แบบคุณนะครับ สงสัยจัง ทำไม หยิบจับอะไรก็เริ่มต้นได้ดี ถ้าให้ทำอะไรก็เริ่มได้ดีทั้งนั้นน่ะ นะครับ ไปได้โชคมาจากไหน ไปได้ อะไรดีๆมาจากไหนทำไมเริ่ม หยิบจับอะไรมันก็ดูราบรื่น ไปทำอะไรมาทำไมถึงเป็นที่รักเป็นที่จับตามองของผู้คนขนาดนี้ ทำไมมีแต่คนมองมาที่คุณทำไม ความสนใจถึงหันไปที่คุณขนาดนี้คุณไปทำอะไรมานะครับ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าหรือคนที่รับชมผลงานของคุณเขาก็มองว่าผลงานของคุณนะมันเข้าตากรรมการนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก ท่านที่เป็นหัวหน้าหรือบอสอย่างเงี้ยเขาก็มองคุณจับตา ดูคุณอยู่มองว่าควรจะประเมินให้คุณว่ายังไงนะครับ มันเด่นซะเหลือเกินนะผลงานของคุณนะครับน่าจับตามองนะครับนี่สำหรับหัวหน้าสำหรับผู้ใหญ่นะ อย่างนี้เลยนะครับ เอ้า ทำไมคุณถึงได้เข้มแข็งแข็งแกร่งขนาดนี้ ทำไมสิ่งที่คนพยายามจะกลั่นแกล้ง คนพยายามจะทำร้ายคนทำไมทำไม่ได้เลย ทำไมต้องแพ้ภัยไปเอง อยากจะแกล้ง อยากจะลองแกล้ง จะลองแหย่ดู แต่ทำไมต้องแพ้ภัยตัวเองไปตลอด คุณมีดีอะไร ทำไมคุณถึงได้เข้มแข็งขนาดนี้ แข็งแกร่งขนาดนี้ ทำไมชีวิตคุณมั่นคงจังเลย ทำไมชีวิตคุณดูมั่นคงจังเลย บ้าน ช่อง บ้านรถที่ดิน ได้มา ทำไมเก่งจัง เนี่ยแล้วทำไมคุณถึงได้ ดูอบอุ่น ดูเอาใจใส่ ดูทนุถนอม คนรักของคุณได้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าคุณมีลูก คุณก็เป็นพ่อแม่ที่ดีเนาะ ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ คุณก็น่าสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคุณถึงเป็นที่รักได้ขนาดนี้ ทำไมคนถึงได้รักคุณ ทำไมคนถึงได้ มองคุณว่าน่ารัก แล้วก็ เข้าหาคุณอย่างแบบว่าไม่ต้องระแวงอะไรเลยนะครับ ทำไมเนี่ย ไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้อย่างนี้เนาะ นี่ จากความสำเร็จของคุณนะเนาะ มันก็คู่ควรแล้วแหละที่เขาจะสงสัยอย่างนี้นะครับ ไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้ดีขนาดนี้นะครับ มีอิทธิพลต่อใจคน จับอะไรก็เด่น บางท่านได้บ้านได้รถได้ที่ดิน เดี๋ยวถ้าพูดถึงเรื่อง กินเรื่องใช้เนี่ย มีให้กินให้ใช้นะครับ ไม่ได้ลำบากอะไร เป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูของหัวหน้าบอสผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสสำคัญ ที่ใครๆเขาก็อยากได้ ได้รับโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีด้วยคุณนะ จนชาวบ้านเขาสงสัยว่าไปทำอะไรมา ต้องทำยังไงถึงจะได้แบบคุณ คุณไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้ จับอะไรก็เริ่มต้นได้ราบรื่น เริ่มต้นได้ดี ขนาดนี้ ทำไมถึงเป็นที่รักได้ขนาดนี้ ทำไมดึงดูดได้ขนาดนี้ ทั้งผลงาน เข้าตากรรมการ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่จับตามอง เพื่อที่จะประเมินคุณ ทำไมคุณถึงแข็งแกร่งจังเลย คนที่จะเข้ามาแหย่ คนที่จะเข้ามากลั่นแกล้ง ต้องเป็นอันแพ้ภัยกลับไปตลอด ทำไมถึงเป็นที่รัก ถามว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงได้ขนาดนี้เนาะเป็นผลของการกระทำที่ทำอ่ะ ถ้าทำแล้วตั้งใจทำใส่ใจทำตั้งใจทำ มุ่งมั่นที่จะทำ ถ้าคิดว่าดีแล้วทำอ่ะ แล้วเวลาทำเอาใจใส่มันก็ออกมาดีนะครับส่วนหนึ่งก็ถ้าพูดในเรื่องบุญเรื่องบาปก็เนี่ยบุญกุศลสร้างมา บุญกุศลสร้างมาคุณนะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะครับแล้วก็ ทำตามคำสอนของพระศาสดาของคุณนะ อะไรที่ไม่ดีไม่ทำเลยนะครับ ครองตนอยู่ในศีลในธรรมมาตลอดคิดดี ทำดีนะครับ ทีเนี้ย จับอะไรก็โดดเด่นไปหมด เหตุและปัจจัยล่ะเนาะบางทีคุณอาจจะเคยฝึกมาบางทีคุณอาจจะ เคยมีไอเดียเคยได้ลองหัดลองทำอะไรมาก่อน มันก็เลยเริ่มได้ดีทำอะไรมันก็เลยออกมาโดดเด่นนะครับ ทำไม ถึงแกล้งไม่ได้ทำไมต้องแพ้ภัยไปเองตลอด โอ้ดูก่อนว่าคุณมีอิทธิพลแค่ไหนนะครับ อย่างหนึ่งเลยคุณเก่งนะครับอย่างหนึ่งเลยคนเก่ง อย่างที่สองเลยคุณนะเป็นแนวคนที่มีอิทธิพล ในพื้นที่นั้นๆนะครับคุณมีอิทธิพลต่อใจผู้คนนะครับ แล้วถามว่า ถ้าสิ่งที่พวกเขาเอามากลั่นแกล้งคุณมันไม่ใช่เรื่องกายภาพมันเป็นเรื่องที่ เหนือธรรมชาตินะ คุณก็ มีของคุณเหมือนกัน <laughs> เป็นผู้ปกป้องผู้คุ้มครองที่เขามี อำนาจบารมีที่สูงมากๆเลย เป็นได้ตั้งแต่ท่านท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์นะครับ แล้วก็ท้าวทัตตรสด้วยนะครับ จตุโลกบาลทั้งสี่นี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ โอ้บางท่านมีพระยมด้วยนะ ทำไมคุณถึงได้สิทธิ์เหล่านี้ก็ย้อนกลับมาที่คุณอยู่ในศีลธรรมนี่แหละครับย้อนกลับมาที่คุณประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม คิดดีทำดี ไม่ชอบไปเบียดเบียนใครนะ รักผู้คน เป็นอย่างนี้แหละคุณเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคุณถึงได้สิ่งนี้มา ถ้าคุณไม่ใช่คนที่อยู่ในศีลธรรมไม่ใช่คนที่คิดดีพูดดีในจิตใจไม่ได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้หรอกครับไม่ได้สิทธิ์นี้หรอกนะ แล้วก็ที่แน่ๆเลยเนี่ย คนที่จะได้โอกาสพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเนี่ยมันมีแต่คนที่ ทำดีทำอยู่ในศีลธรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ ถ้าตอนนี้ กำลังพยายามปรับปรุงตัวกำลังพยายามกลับตัวกลับใจทำไปเถอะนะครับขอให้ตั้งใจเถอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีผู้รู้เห็นเสมอนะครับ ถึงผู้คนที่เป็นมนุษย์จะไม่เห็นนะแต่ถ้าคุณครอง การกลับตัวกลับใจมาอยู่ในฝั่งที่ดีเท่านั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณย้ายสถานที่คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ หรือชีวิตนี้คุณไม่ย้ายไปไหนแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ จำคุณในมุมที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณปรับปรุงตัวเองแล้วนะครับจากนี้ก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้คุณนั่นแหละ การที่จะเป็นที่รักได้มันก็ต้องทำตัวให้มันน่าเป็นที่รักเนาะ มันอยู่ที่การกระทำของเราล้วนๆเลย แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เนี่ยคุณได้ขนาดนี้แล้วนะ แสดงว่าคุณก็ปรับปรุงตัวมาบางคนไม่ได้ปรับปรุงตัวเลยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย อยู่ในศีลในธรรมตลอดนะครับแล้วก็ หวังดีต่อผู้คนนะครับ คิดดีทำดีนะไม่ได้คิดจะเบียดเบียนใครเลยเป็นอย่างนี้มาตลอด คุณถึงได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไง มาเรามาดูขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่ให้คุณนะครับ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา รัวๆเลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลย เป็นคำอวยพรนะครับ เดี๋ยวจะได้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ คนที่ทำงานประจำ รักษามาตรฐานไว้หรือทำให้ดีกว่าเดิมได้ยิ่งดีเพราะว่า เดี๋ยวจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ คิดจะย้ายงานก็เดี๋ยวจะได้สิ่งที่มันดีกว่านะครับ ทีนี้ คุณน่ะไม่ได้มีดีแค่เรื่องการงานแล้วตอนเนี้ย คุณมีเสน่ห์ดึงดูดจนแบบว่า สามารถทำให้ เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า first impression กันได้เลยนะครับแบบว่าเห็นหน้าปุ๊บ ปิ๊งปั๊บอย่างนี้เลยนะครับ แล้วจะเป็นแนวที่ คลั่งรักกันมากนะครับ หวานชื่น น่ารักมากๆนะครับ ถ้าพวกคุณได้ลองจีบกันดูนะครับสำหรับคนโสดนะแต่สำหรับคนมีคู่หรือคนที่ไม่สนใจในเรื่องความรักนะตอนนี้เนาะ บอกเลยว่าสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ทำอยู่เจริญก้าวหน้านะครับ ทีนี้ ถ้าในเรื่องมูเตลู ในเรื่องของเรื่องบุญกุศลเรื่องอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจ ท่องบทสวดของท่านพญาครุฑหรือไหว้พญาครุฑก็ได้นะครับสักการะพญาครุฑนะครับ แล้วจะมีการลบล้างสิ่งไม่ดีนั้นออกไปนะครับพญาครุฑท่าน มีอิทธิฤทธิ์ในการลบล้าง คุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ จะปัดเป่าสิ่งเหล่านั้นออกไปนะครับสิ่งที่เป็นของไม่ดี จะปัดเป่าออกไปนะ ถ้ามีท่านพญาครุฑมาไว้ในครอบครองบูชาท่านดู ถ้าต้องการกำลังใจขอพรจากท่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านจะอวยพรอวยชัยให้คุณก้าวหน้านะครับ ทีนี้ถ้าค้าขายล่ะ ถ้าค้าขายก็ค้าขายกำไรงามเลยนะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ มาสำหรับไปต่อไป ใครที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิม บ้างนะครับ ท่านขึ้นมาให้แล้วนะครับ คุณได้ใบนี้ไพ่อวยพรให้คุณว่า จากเนี้ย ขอให้ มีความสามารถรอบด้านแล้วกัน สิ่งที่คุณทำอยู่ต้องใช้ความสามารถเรื่องอะไรบ้างขอให้ รู้ ขอให้ศึกษาขอให้สังเกต ขอให้รู้ว่า สิ่งที่คุณจะต้องใช้นะมันเป็นยังไงขอให้คุณศึกษาเพิ่มนะครับเพราะว่า มีแววว่าคุณจะได้ใช้ความสามารถรอบด้านเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำนะครับถามว่าทำสำเร็จไหมสำเร็จนะครับถามว่าค้าขายเป็นไงบ้าง ก็ต้องบอกได้เลยว่าค้าขายกำไรงามบางท่านอาจจะได้ขยายสาขาเลยนะครับ ถ้าการงานที่ไม่ใช่ค้าขายก็ ก้าวหน้าดีนะครับดีเลยนะครับ ช่วงนี้เทศกาลกินเจด้วยใช่ไหม ถ้า ไม่ได้ติดขัดอะไรลองไป ที่วัดจีนไปสักการะเทพเจ้าจีน ลองไปสักการะ ท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมดูนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ติดอะไรลองกินเจดูนะครับ ลองกินเจดูนะ เอาถ้าตัวเองไหวนะครับ จะขึ้นมากๆเลยนะครับ มา ทีนี้คำอวยพร ใบ ท้ายสุดของเรานะครับ ถ้าต้องการ ขอพร ถ้าต้องการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นผู้หญิง ให้โชคลาภให้ สิ่งดีๆแก่คุณได้นะครับ ให้ลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับเป็นไปได้ทั้ง แม่ยานางรถแม่ยานางเรือ ลองไหว้ดูนะครับแล้วก็ วัดที่มี เจ้าแม่ตะเคียนเนาะลองดูนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นที่เป็นผู้หญิงมีใครบ้างเท่าที่ต้นนึกถึงก็นี่เลยท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วหนึ่ง อย่างที่สองก็ แนว พระแม่ลักษมี เนาะ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นชุดไทยผ้าไทยเนาะต้นนึกถึงย่าโมของโคราชนะ นอกจากนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องสายมูเรื่องการไปไหว้พระเนาะ จะบอกว่า ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ขอให้คุณเข้าหาทำตัววางตัวประพฤติตัวกับผู้ใหญ่ด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับ ทำตัวให้น่ารักกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้การเคารพอาวุโสเป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมไทยนะครับ ยังไงบ้านเราการเคารพอาวุโสก็สำคัญนะครับนอบน้อมเข้าไว้นะครับทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูนะครับเวลาที่เราลำบากเราไม่รู้จริงๆเราไปถามเขาก็ เต็มใจที่จะบอกนะครับ เขาก็เต็มใจที่จะสอนเรา อะไรที่เราทำไม่เป็นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเรื่องการมูต้นพูดไปแล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ โอ้ดีๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไพ่อวยพรคุณเลยนะครับเนี่ย ไพ่อวยพรทั้งนั้นเลยครับ เจริญก้าวหน้าล้าง ลบล้างสิ่งไม่ดีแล้วก็ ดึงดูดคนรัก ระวังการตกหลุมรัก ทีนี้ก็ ช่วงนี้เทศกาลกินเจลองไปไหว้เทพเจ้าจีนดูนะครับ ไปลองไปไหว้วัดจีนดูหรือลองกินเจดูงดทานเนื้อวัว เนาะกินเจดูงดทานเนื้อวัวดูไป ไหว้วัดจีนเทพเจ้าจีน ไปสักการะ ท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมดูนะครับ แล้วก็อย่างที่ไปสุดท้ายบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับ สำหรับใครที่กำลัง จะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย น้ำหนักนะ ให้ลองขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะครับจะ ได้ผลดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดีจริงๆ ลำพังดวงคุณเนี่ยตอนนี้ก็โดดเด่นมากๆแล้วนะครับแล้วไพ่ส่งท้ายก็ยังมาเป็นคำอวยพรที่ดีมากๆอีกนะครับ ดีจริงๆนะครับรับไว้นะ ต้นรับไว้ด้วยคนนะครับคลิปนี้ต้นรับไว้ด้วยคนนะครับ มาถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับอย่าให้ลำบากตัวเองนะแค่ แวะมาชมผลงานของต้นเนี่ยก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาเล่าเรื่องราวของทุกท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ มีคุณค่าที่สุดเลย กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ